อีเฟย
เข้ามานะ
ไอ้วิน
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เฮ้ยหยุด ฉันบอกให้หยุดไง ฉันบอกว่าให้หยุดพูดไม่รู้เรื่องไง
อีเฟย อย่าทำอะไรบ้าๆนะอีเฟย ปล่อยดาเถอะ
ยังไงฉันก็ต้องเข้าไปแทนที่มันแหละ ไม่รู้จะเก็บมันไว้ทำไม
ปล่อยดาเถอะนะอีเฟย
ได้ ฉันปล่อยมันไปก็ได้ ปล่อยในนรก
ดา ดา ดาดาดา
มันจบแล้ว
พี่เทพ
ปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะดา ฉันจะให้คนไปจัดการกับศพของอี้เฟย แล้วส่วนพวกเราออกจากที่นี่ พร้อมกับความลับ
มันเป็นแผนแกใช่ไหม แกใช้อี้เฟยมาฆ่าอีวิน แล้วแกก็ฆ่าปิดปากเธอ
แกพูดดีๆนะไอ้ฉัน ฉันแค่รู้ว่าอี้เฟยจับตัวดารินมา แล้วฉันก็แค่มาช่วยเมียฉัน ถ้าฉันไม่ยิงเนี่ยป่านนี้ดารินตายไปแล้ว
พี่เทพ แต่อี้เฟยบอกดาว่า พี่ไม่ได้รักดา พี่รักเธอ แล้วพี่ก็จะทิ้งดาไป
แต่สิ่งที่พี่ทำในวันนี้ มันก็พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่อี้เฟยพูดเป็นคำโกหก หรือว่า ดาเชื่ออี้เฟย มากกว่าพี่ ดาตอบพี่มาสิ ว่าดาเชื่อใคร
ดาเชื่อพี่เทพค่ะ
อี้เฟยอยากมาแทนที่ของดา แต่พี่รู้ทันแผนของเธอ เธออยากฆ่ามาวิน เพราะว่าถ้ามาวินมีชีวิตอยู่ เธอก็กลับเข้าแก๊งมังกรแดงไม่ได้ ดาแต่ตอนนี้ เราต้องรีบไปแล้ว ก่อนที่ตำรวจจะรู้เรื่อง
เดี๋ยวค่ะ ดาขอโอกาส
สักและปัญหา มันดักสบตาเย้ยเหยียดและยัน